สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลายมือมิได้มาโซนค่ะ เบิ่งเลยค่ะ ป้าคึด คึดลาย คึดมาหลายมื้อแล้วค่ะว่าเราเป็นได้เลยเนาะ ย่านอันอันนี้อันล้มคว่ำอยู่เด้ว่ะเพราะว่า มัน ไม่ได้ฝังตัวแข็งแรงนะคะ แม่นอีหลี แสดงว่ามันต้องล้มมาทางนี้แน่นอน แล้วมีคนจับไปเซอร์เฮินไว้เฮอค่ะ ไม่ได้มาส่วนลายมือ ฝนตกค่ะ ก็เลยไม่ได้มา ล้มมาเข่งเลยค่ะ แบบที่คิดไว้เลย โอ้ย ดอกไม้ ยังมีเหลืออยู่ไว้ส้มนิดหน่อยค่ะ มองที่เท่าไปแล้วก็มี มองซุปจุ่มนิดอ้อก้อนก็เท่าก้อนค่ะ มะเขือเทศ เฮลิคอปเตอร์ค่ะ แอปเปิลแดงงามค่ะ มะเขือเทศพ่อแม่พี่น้อง มะเขือเทศ มะเขือเคือค่ะ มีมีจักหน่วยหนึ่งดอก <laughs> ยางสำรวจโซนก่อนค่ะหากนมา โอ้ยมองนี้กันใหญ่แล้วค่ะ มีหน่วยหนึ่ง ยางสำรวจโซนก่อนค่ะ โอ้ยทานตะวันอ้ออยู่ดอกเดียว ต้นเดียว จักต้นเพลยาเพลแน่นี่ก็ดี อืมหมุนอุ้ยปุ้ยอันนี้ ที่ตัวจัดละ ถ้ากัดพ่อแม่พี่น้องบ้างเนี่ย ก็บอกว่ากัดคักกัดแน่ ท่าค่ะ ก็บอกว่ากัดคักกัดแน่ ย่างสำรวจซะก่อนค่ะ อันนี้ก็เลิงไม่เว้าคือเป็นแน่นี้บัดนี้นะ เลิงค่ะเลิง มีห่ออยู่ห่ออีหลีต้นหนึ่งค่ะ ต้นหนึ่งสองต้น เลิงไปเมื่อแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> มีเขียวแล้วค่ะ ผักซี่ค่ะ นี่ก็เบอร์เพเบอร์ เบอร์เป็นเชื้อราเป็นแป้งๆค่ะ ยังหามองลงไม่ได้จนใหญ่แล้วเราก็เดี๋ยวนี้ มาอันนี้นะแซ่บค่ะแซ่บแซ่บจักซื้อไปในเลยจำไม่ได้แล้ว มองพุนกำลังเขียวงาม มองนี้ก็เขียวงามคือกัน อันนี้หนูเอาไปกินแล้วค่ะอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นอีหลี เป็นหูเลยค่ะ หนูค่ะยังอยู่ อันนี้ก็สงสัยละแม่นหนูละมั้งคือจังแห้ว ปล่อยไปนั่นแหละ นั่นกี่แห้วคือกัน อันนี้เริ่มห่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยก็งามดีคือกันได้ค่ะ งามดีคือดอกกุหลาบเลยค่ะ ห่อแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มห่อ อันนั้นก็แม่นค่ะ อันนี้เราเป็น ผักกาดแก้วคือผักกาดแก้วนะคะแต่ว่าเราเป็นสีชมพู งามดีคือกันค่ะ ที่ซื้อมาก็ย้อนเป็นสีชมพูนี่แหละค่ะ แล้วมาเอาต้นอันนี้อ้อค่ะเพื่อนบ้านเพื่อนว่ามันมีดีต้นนี้เอาอ้อเสียมันละ ลามไปหาเพื่อนบ้านพร้อมประสัน ดึงอ้อเลยค่ะ ต้นอันนี้มันล่ามไว้แล้วก็ตายเนี่ยว่าสัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยางเบิ่งมาอูบ มาอูบได้น้ำได้ฝนพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแตะยอดงามขนาดอันนี้แตะยอดหลายขนาดค่ะ อันนี้ต้นเดียวเด้อค่ะ มีอีต้นหนึ่งค่ะรอดอยู่สองต้นที่แรกพานึกว่ารอดอยู่ต้นเดียว อันนี้เป็นต้นที่สองค่ะ แต่ต้นนี้ยังต้นน้อยๆอยู่อะแต่รุ่นเดียวกันได้ค่ะแต่ ประมาณว่ามองนั้นดินดีกว่าค่ะ โอ้ยทากมามองนี้อีละ กัดเต็มหมดเลย ผักกาดแก้วกำลังห่อ กำลังห่องามค่ะ ผักกาดอันขาวผักกาดเขียวนี่โอ้ย เบิ่งคือส่งแล้วไม่ได้กินเลิงไปหมดแล้วค่ะจักเป็นไปเลย มีจักคือกัน มัสลี อันนี้เอาไปเอ็ดพันอันนั้นที่เป็นนั่น ที่เป็นก้อนกระปูดอยู่นะคะ จับเบิ่งแล้วเป็นคือเป็นโฟมๆแล้วก็มีผงดำๆข้างในค่ะ เบิ่งมาอูบมาอูบนี่ไม่ได้เป็นดอก อันนี้คือคล้ายๆดอกเลยค่ะแต่คิดว่าไม่น่าละแม่นแม่นบอกพ่อแม่พี่น้องคือดอกเลยค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าแม่นบ่เป็นลายเลยเด้อค่ะ อ๋อสงสัยสงสัยดอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยเนี่ย อุ้ยดอกบ่น้อน่ะ แม่นดอกบ่ค่ะ ถ้าเป็นดอกอะ โอ้ยพาว่าสะดอกอันนี้นะ อ๋อที่แรกพาไม่นึกว่าเป็นดอกแต่คิดว่า คิดว่าน่าละเป็นดอก ก็ต้องเป็นดอกตัวผู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเป็นดอกที่เป็นมะอ้อมามาแล้วเป็นมะโลดแม่นบ่ค่ะเนาะ เออมีแต่ดอกตัวผู้แล้วค่ะแบบนี้สะ แม่นบ่เลยนี่เลย เธอแรกที่ปลูกมะอูบค่ะ โอ้มเป็นดอกพาว่าเป็นดอกอันนี้ เป็นดอกเป็นดอก ดอกค่ะดอก ดอก เชื่อเป็นดอกค่ะ โอ้ยตายเรียบมาไง โอ้ย งามๆค่ะงามๆ มาโทไม่ได้มาเก็บลายมือ ใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องมาโท ไม่ได้มาลายมือค่ะ นะ เราได้เอาไปตำอีกแล้วค่ะ <laughs> ทางนี้ก็ห้อยย้ำยางอยู่ค่ะ มาโทค่ะ มีมีจักมะอันดอกแต่ก็ดีเจอหลายๆค่ะ <laughs> โอ้ยดอกอันนี้ก็งามดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ดอกสลัดค่ะ ดอกสลัดเป็นตาไปปักใจกันแท้งามดี เกิดมาก็ไม่เคยเห็นจักเธอหรอก ได้เราไปปักใจกันนำอันนี้คืองามเลยดูเนี่ย เป็นเอาไว้งามอยู่นี่แหละ มัสลีก็ งามหลายต้นแล้วค่ะ ออกหลายต้นละ มัสลี ต้นใหญ่ดีขนาดกับมัสลี อ๋อติดฟักแทบทุกต้นเลยค่ะ แทบทุกต้นเลย อันนี้อันนี้ก็ติดแล้วนี่ข้างเทิง ติดฟักแทบทุกต้นค่ะ หอมแดงค่ะ หอมแดงบ้านเฮาโหน้อยๆนะคะ โอ้เริ่มป่งแล้วค่ะ แต่คือ เริ่มป่ง เริ่มป่งต้นสองต้นค่ะ หอมแดงค่ะ มองนี่เราเป็นหอมแดงทั้งหมดค่ะ ฝนตกฝนตกแต่พ่อพ่อไม่ตกเบิ่งกระดินแห้งไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแครอทจักจักเคิงเฮเลอจังได้เก็บได้แครอทนี่ เดี๋ยวต้องไปศึกษาเบิ่งสักก่อน จักละเบิ่งเบิ่งนั่นเลยว่าเก็บได้ละบ่เลยเนี่ยเลย มดหลายพ่อแม่พี่น้องโอ้ยคือมด มันยางเลาะสวนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ได้มีหึงมันเอ็ดมีพ่อแล้วได้เอ็ดเพิ่นหลายค่ะพ่อมาละ อยู่ได้มีหึง มื้อนี้มาผู้เดียวค่ะ ลูกมีมานำแต่ ผู้ใหญ่ต้องมาละค่ะเดี๋ยวถ้าเรามาเบิ่งกัน เม็ดโหซอเอิน อันนี้นะคะ ที่มันล้มนี่ ไม่ได้ไปเลยพ่อพี่น้องพายางเลาะยางเบิ่งมานี้ไม่เลาะโซนค่ะไม่ได้มาหึงไม่ได้มาหลายมื้อแล้วค่ะ แต่กะ แม้นคือกังวลอีหลีค่ะ แม้นคือกังวลอีหลี เพราะกังวลย่านอัน ย่านอันอัน ที่เซอร์ดอกกุหลาบย่านมันล้มก็ล้มอีหลีค่ะเพราะมันฝนตกหลายมื้อค่ะ เหมาะสกุนี้ค่ะสีเขียวนี่ใหญ่ไว้ค่ะบางเนี่ยใหญ่ละอันนี้ก็ดี อันนี้ก็อ้อไม้ ก็ใหญ่แล้วค่ะ สีเหลืองเฮาอยู่คือเก่าเลยค่ะ คือเก่าเลยว่าไง มีใหญ่ สีเหลืองมีใหญ่อันนี้ก็ ตั้งหึงละมีใหญ่ แสดงว่าสีเหลืองนี่เอาเจอเนี้ยเนาะค่ะ เอาเจอเนี้ย ผักซี่ ผักซี่มองนี้กำลังงามค่ะ ยางเลาะโซนค่ะยางเลาะโซนมานี่ มาอูบกระแตะงามขนาดเป็นดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องพาพาเว้าเสือดอกอันนี้นะ คิดว่าเป็นดอกแน่นอนแล้วค่ะ ที่แรกไม่คิดว่าเป็นดอก ดอกค่ะคิดว่าเป็นดอกค่ะ น่ะ ดอกค่ะ คันมีแมนบ่ผ้าในเด้อแต่ผ้าคิดว่าเป็นดอกค่ะที่แรกที่แรกไม่คิดว่าเป็นดอกค่ะ แต่ตอนนี้เพราะมองนั้นมองนั้นมันใหญ่ขึ้นค่ะ เป็นดอกค่ะคิดว่าเป็นดอกละ โอ้ยได้กินย้อนแล้วค่ะป่านนี้ ตัดผักค่ะพ่อแม่พี่น้อง โหใหญ่ๆเลยค่ะ เพิ่น คงเราไม่ได้ห่อดีไปกว่านี้หรอผ้าเว้าก็เลย ก็เลยตัดสินใจตัดเซค่ะ เพราะว่า ใบเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเหลืองค่ะ ก็เลยตัดก่อนที่ละ ที่ละเหลืองไปกว่านี้ค่ะตัดดีกว่าค่ะ ก็เลยตัดสินใจตัดดีกว่าค่ะ มาตัดผักน้ำกันค่ะบาดนี้ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วค่ะ สามีเพิ่นเว้าจะสายเด้อมื้อนี้จะดึกเด้อว่าซั่น แต่กระป่าเข้าไปทุ่มกว่าแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ เอาไปคั้นส้มค่ะ อันนี้เอาไปให้หนู <laughs> หนูท้องอืดแน่เลยเลย หลายโพด จริงๆแล้วไม่แย่ตัดนะคะแต่ว่า ตัดตอนนี้ดีกว่า ปล่อยเขาเหลืองไปกว่านี้ค่ะ โหใหญ่ๆค่ะ โหนี่งามๆเลยค่ะ <laughs> จะเห็นซ้ำเพอ อันนี้ฟ้าวมือ อันนี้โห โหงามสุดค่ะ โหใหญ่ๆ นี่งามสุดค่ะ ได้หลายเติบค่ะ ไปหาเอาไปห้าโหค่ะมื้อนี้ สลัดค่ะสลัด เอ้ยแม่นสลัด อันนี้ผักกาดเนาะค่ะผักกาดขาวผักกาดเขียว ผักกาดบ้านเฮาค่ะ ประมาณนั้น อันนี้ของผ้าเองค่ะ เราเราเอาไปลองคั้นส้มเบิ่งค่ะ ส่วนอันนี้ โอ้ย อันนี้เราเอาไปฝากน้องคนไทยค่ะ มี ผักกาดขาว เอาเป็นว่าผักกาดเขียวกันแล้วกัน <laughs> สองโหค่ะ มีแอปเปิลพร้อม เก็บสดๆเลยค่ะ ผักซี่ค่ะ ผักซี่สดๆจะโซนค่ะ แล้วก็ผักกาดค่ะ เอาไปฝากน้องคนไทยค่ะ เอาไปห้อยไว้อยู่หน้าหน้าร้านเพิ่นค่ะ